บททดสอบกลางภาคกับสัปดาห์ที่ไร้เทรนเนอร์ใครจะเป็นผู้นำและใครจะเป็นผู้ตาม
สัปดาห์นี้ จะไม่มีครูเข้ามาในบ้านเลยครับ แบ่งกันเองทำงานกันเอง
ซานิบ่อน้ำตาแตกอินกับเพลงหรือว่าสร้างกระแส ออฟอารมณ์ขึ้นทนไม่ไหวซานิต่อว่านิวตี้
เพราะบางครั้ง
เฮ้ยผู้ใหญ่มันเป็นอย่างนี้จริงๆเว้ย
ไม่เพราะบางครั้งมันก็ไม่เกี่ยวกับออฟ
เฮ้ยเราก็บอกคุณแล้วอะ
ไม่เพราะบางครั้งมันไม่
บอกนี้แล้วใช่ไหม
โอ้ย อ่ะสมมติพอพี่มาถึงที่แล้วใช่ไหมคะสไลด์แล้วนะอยากให้พี่ทุกคนหันหลังอ่ะหันหันหลังใช่ป่ะเพื่อเพื่อจะได้หันมาแบบเปิดตัวอย่างเงี้ย
ครับ อ่าอ่าอ่า ปึ้ง
คุณแจซอนลบภาพเด็กอนุบาลสวมบท dance trainer ให้กับสามหนุ่ม วันเกิดปีนี้นุกนิกไม่มีวันลืม สัปดาห์ที่ หก กับโจทย์เพลง Theme Show Power พวกเขาจะฝึกฝนกันอย่างไรเมื่อไม่มีเหล่าเทรนเนอร์ตัวตนที่แท้จริงของนักล่าฝันทั้ง แปด คนจะกระจ่างและเด่นชัดทำให้พวกเราเข้าใกล้ถึงพวกเขาได้มากขึ้น ทุกเรื่องราวเกิดขึ้นจริงอยู่เหนือการคาดเดาเพราะนี่คือปฏิบัติการล่าฝัน True Academy Fantasia Season หก รายการเรียลิตี้โชว์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่มีผู้ชมทั่วประเทศและโหวตมากที่สุด น้องๆนักล่าฝันก็เหลือน้อยลงทุกทีแล้วแถมสัปดาห์นี้เทรนเนอร์จะไม่เข้าบ้านอีกด้วยนะครับแม่ก็เรียนกันมา ห้า สัปดาห์แล้วผมถือว่าเป็นการสอบกลางภาคก็แล้วกันครับยังไงพวกเราขอให้น้องทุกคนสอบผ่านนะครับ เริ่มต้นสัปดาห์นี้ด้วยความเซอร์ไพรส์จริงๆนะครับสำหรับน้องๆเหล่านักล่าฝันที่ต้องใช้ชีวิตตามลำพังโดยไร้เทรนเนอร์มาฝึกสอนแต่ละคนต้องนำความรู้ที่ร่ำเรียนมาตลอดทั้ง ห้า สัปดาห์มาทบทวนฝึกซ้อมเมื่อมีเวลาว่างต่างคนก็เริ่มตะลุยฝึกซ้อมร้องเพลงของตัวเองกันยกใหญ่ครับ
เธอได้รู้นี่ละใจของคนที่แท้ยังยิ่งใหญ่
อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน ตามความคิดสติเราให้ทัน ก็คราวเงียบหายเมื่อจากกัน เธอมีใครมาแทนที่ฉัน เธอมองฉันมาเติมเต็มอีกครั้งในใจ แต่เรื่องเห็นเธอทุกวัน แอบมองด้วยรอยน้ำตา
ในช่วงแรกของรวมหญิงกับรวมชายเราขอขอไปทบทวนกันแยกกันก่อนได้ป่ะหมายถึงกับผู้ชายก็แบบไปแยกท่อนแล้วก็ลองลองร้องกันก่อนดีกว่าป่ะ
หนูร้องตรงให้เพลงเพลงนี้ ให้เพลงเพลงนี้เป็นเหมือนกับตัวแทนใจของเราที่จะบอกเขาถึงความรักแท้
ยกมือขึ้น ยอมแพ้ พี่เอียงขาขึ้น
ตรงตัวให้เท่ากัน
อ่า
แล้วก็พร้อมกัน เอาสูงเอาเสียงสูงสูง
ตลอดทั้ง ห้า สัปดาห์ของการเข้าเรียนในแต่ละคลาสนะครับ เหล่าบรรดาเทรนเนอร์ก็จะมีส่วนช่วยในการรวมตัวของเหล่านักล่าฝันเพื่อให้เรียนตรงเวลา เมื่อไม่มีเหล่าเทรนเนอร์ ภาพของผู้นำและผู้ตามในกิจกรรมต่างๆ ในแต่ละคลาส พวกเราเองก็จะเริ่มมองเห็นเด่นชัดขึ้น ผู้นำในความคิดของคุณครูจะเป็นอย่างไรนะครับ ใครจะมีแววติดตามกันครับ
ไม่มีคุณครูที่จะไปคอยตัดสินใจให้ไปคอยช่วยไปอะไร เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เห็นเขาแบบว่าเต็มๆ แล้วก็เห็นเขาแบบแท้ๆจริงๆซานิก็จะเป็นคนพูดแล้วคนอื่นฟังให้ความร่วมมือนะครับ ในทางด้านฝั่งชายก็ก็อาจจะเป็นทั้งพี่ทีและพี่อ็อฟอะไรอย่างเงี้ย
ถ้ายิ่งเขาทำบ่อยขึ้นน่ะไอความเป็นตัวของตัวเอง ความเข้าใจในการที่จะแบบ อินหรือว่าแสดงสีหน้าอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยกับเรื่องเสียงร้องด้วยอะค่ะมันก็จะดึงออกมาได้เยอะขึ้น การนำหมอ คงไม่พ้น ถ้าในเรื่อง เสียงร้องน่าจะเป็นแอน คือเขาก็เรียนมานะน่าน่าจะช่วยไกด์ได้ดีแม็กอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แม็กก็เล่นเปียโนได้ด้วยใช่ไหม
เราคงต้องมาติดตามกันนะครับ ว่านักล่าฝันที่คุณครูคาดเดาเอาไว้ อย่างซานิ แม็กทีและออฟ จะสามารถทำได้ดีอย่างที่คุณครูคิดไว้หรือเปล่า แต่ความจริงนั้นเหล่านักล่าฝันทั้ง แปด คนก็มีความสามารถที่แตกต่างกันออกไปตามความถนัดของตัวเองครับ
เห็นมีศักยภาพที่จะเป็นผู้นำได้หลายคนอยู่เหมือนกันนะ คือมองนั่งดูอย่างถ้าตื่นเช้าเนี่ยก็จะมี เด็กๆเนี่ยไม่ว่าจะสิบแปดอย่างกุญแจซอนเนี้ยก็อาจจะตื่นมาเรียกพี่ออกกำลังพิธีน่าจะช่วย entertain ผ่อนคลายทางด้านจิตวิทยา ครูเก๋ไม่รู้มองอย่างนี้จะถูกหรือเปล่า แล้วก็ น้องๆอีกสองคนนุกนิกหรือว่าจะเป็นนิวตี้เองก็ตามเนี่ยสองคนนี้ก็น่าจะเป็นตัวอย่างที่ดีของของคนที่ใจสู้ได้ในเรื่องของแบบแม้ว่าฉันจะเป็นเด็กแต่ฉันก็ไม่ยอมแพ้นะ
แม้ว่าจะไม่มีเทรนเนอร์เหล่านักล่าฝันทั้ง แปด คนก็ตกลงกันว่าจะพยายามทำกิจกรรมทุกอย่างกันเองให้เหมือนเดิมมากที่สุด หลังจากที่แต่ละคนทำตามเช็คคีย์ของโจทย์เพลงที่ตัวเองได้รับกับ มิสเตอร์ Music กันแล้ว หนุ่มแม็กก็ทำหน้าที่เล่นคีย์บอร์ดเป็นการวอร์มเสียง เป็นผู้กดคีย์เพื่อให้เพื่อนๆและน้องๆร่วมวอร์มเสียงไล่คีย์กัน ซึ่งนอกจากวอร์มเสียงกันแล้วนะครับ ยังมีการ warm up ร่างกายทำท่าบูชายัญกันอีกด้วยแต่ละคนขยันกันน่าดูครับ Voice Trainer เห็นแล้วคงปลื้มใจกันน่าดู
ลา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  ตึงตึง ล ลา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  ลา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 
ห้านักล่าฝันหญิงได้เพลง Live and Learn ต่างก็มารวมตัวกันเพื่อทำการแบ่งท่อน แต่ละคนก็ขมักเขม้นช่วยกันออกความคิดดูจริงจังกันมากขึ้น ซานิพี่ใหญ่สุดในฝ่ายหญิงก็รับอาสาเป็นผู้นำทัพครับ
นุกนิกนะลูก นุกนิกขึ้นนะคะ
อ๋อไม่ใช่อันหน้าแล้วใช่ไหมเนี่ย
อ่าไม่ใช่อันหลังแล้ว
ไม่มีใครรู้ว่าจะมาเมื่อไหร มีสุขสมมีผิดหวังหัวเราะหรือหวั่นไหว อยู่ที่เรียนรู้ อยู่ที่ยอมรับมัน จะได้รับความจริง เมื่อต้องเจ็บปวดไว้
สามหนุ่มทีออฟแม็กก็ไม่น้อยหน้านะครับ ทีพี่ใหญ่อาสาเป็นผู้แบ่งท่อนเพลงแค่คนโทรผิดให้กับสองหนุ่มด้วย โดยทีและแม็กอาสาร้องท่อนคอรัส โดยทีได้แนะนำแม็กว่าควรจะร้องเพลงท่อนประสานนี้อย่างไร ส่วนหนุ่มออฟทีแบ่งให้ร้องในลายหลัก ซ้อมไปซ้อมมาหนุ่มออฟดันหลงไปร้องเพลงในลายประสานแทนซะนี่ครับ
นี่ขนาดสองลายเนี่ยเดี๋ยวถ้ามีแม็กอีกก็ยิ่งไฮโซ
แม็กแม็กรู้ป่ะอันไหน
ก็เนี่ยเดี๋ยวบอก
อัดให้แม็กหน่อย
ฟังออกฟังออกอยู่ ของของออฟเป็นลายหลักของแม็กเป็นลายลายคอรัสคอรัสสูงของเราคอรัสต่ำ
ไหนลองละลองคนละสูง เดี๋ยว
ไม่ต้องรับสายถ้าเธอไม่เหงา
ให้แม็กร้องลายนี้เหรอ
เออลายเนี่ย
อ๋อแล้วทีร้องต่ำใช่ไหม
เราร้องต่ำกว่านี้
ไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องรับสายถ้าเธอไม่เหงา อยู่กับเขาเธอคงไม่แค่อะไรนะ
อยู่เขาก็รู้
เขาก็รู้เธอคงไม่แค่
แค่คนอย่างฉัน
ไม่ต้องมีอ่านกัน
คนอย่างฉัน
เจ๋ง
ไม่ต้องรับสายถ้าเธอไม่เหงา อยู่กับเขาก็รู้เธอคงไม่แค่คนอย่างฉัน
ยังช้าเดี๋ยวเราผิด
ต้องร้องดังที่สุดนะเพราะว่าเป็นลายหลัก
ร้องไปร้องมาก็เริ่มงงนะครับ สาวนิวตี้เดินผ่านมาพอดี สามหนุ่มก็เลยขอร้องให้ช่วยเป็น voice trainer ให้หน่อย นิวตี้ก็ให้คำแนะนำที่ดีกับหนุ่มแม็กไปครับ
นิวฟังนี่ โชว์หน่อยดิ
นั่นแหละ
หนึ่งสอง
ไม่ต้องรับสายถ้าเธอไม่เหงา
อยู่กับเขาก็รู้เธอคงไม่แค่คนอย่างฉัน
ฉันมันก็แค่คนโทรผิด
บอกเขาฉันโทรผิด ผิดเองที่เป็นคนมาทีหลัง
ออฟร้องผิด เอาไปร้องของแม็ก
เออแม็กก็แม็กเลยพยายามลดตาม
เออ
จะบอกว่าพี่แม็กต้องลดเสียงลงหน่อย
ดังไปใช่ไหม
ดังไป
จริงเหรอ
อ่ะอีกทีนึง
ลองดังๆดู
อยู่ไกลๆนิดนึงแล้วเดี๋ยวฟังอีกทีนึง
อยู่ใกล้ไม่ได้คอรัสอะ
ไม่ต้องรับสายถ้าเธอไม่เหงา อยู่กับเขาก็รู้เธอคงไม่แค่คนอย่างฉัน
ฉันมันก็แค่คนโทรผิด
บอกเขาฉันโทรผิด ผิดเองที่เป็นคนมาทีหลัง
แล้วยังไปรักเธอ
อะไรเนี่ย
ดีค่ะดีดีดี
ใช่ป่ะ
ว่าพอดีนะ
บทหนักของนักล่าฝันในสัปดาห์นี้นะครับ นอกจากจะต้องรับผิดชอบเพลงของตัวเองและเพลงรวมของแต่ละฝ่ายแล้ว พวกเขาทั้ง แปด คนยังได้รับเพลงส่งต่อความรัก ซึ่งเป็นเพลงรวมทั้งชายและหญิงทำให้พวกเขาต้องมีการบ้านหนักเพิ่มขึ้น ต่างคนก็ต่างช่วยกันแก้ปัญหาในจุดด้อยเพื่อเป็นการพัฒนา ทุกคนจริงจังกันมาก เพราะอยากให้ผลงานออกมาดีที่สุดเพื่อคุณผู้ชมครับ
หนึ่งเป็นร้อยเป็นล้านขอแค่ใจเรายอมรับ
เป็นกุญแจไหมกุญแจไหม
โปรดฟังดูให้ดีหนึ่งเป็นร้อยเป็นล้านขอแค่ใจเรายอมเริ่มต้น ไม่ว่า
เออไอ้ไอ้นี่ร้องแล้วเสียงไม่แหลมดีว่ะให้ลง
ก็สรุปตรงนี้อันแรกเป็นกุญแจซอ
อันที่สองยังเป็นนุกนิกใช่ปะ
ใช่เป็นนุกนิก
อันที่สามเป็นใคร
พี่ออฟเหมือนเดิมแล้วก็พี่แม็กเจนนี้แล้วก็เปลี่ยนเป็นคุณเอ่อนิวตี้นิวตี้แล้วก็เป็นแอร์แล้วก็พี่ที
โอเค